โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยเลี้ยงเห็ดกันเด้อ อันกระป๋องข่อยเนี่ยมันบ่นั่นนะพี่น้องเบิ่ง กระป๋องข่อยน้อยๆวันนี้คันได้เต็มนี่ข่อยก็ต้องออก แล้วคราวเดียวมันก็เต็มนี่พี่น้องจ๋ามันนั่น มันดอกไงเห็นไหมพี่น้อง อืม จะว่ามื้อนี้เขาต้องไปแบ่งกันประมาณสามถึงสี่คนนะจ๊ะพี่น้องคนในเมืองนะจ๊ะ คนในเมืองนะจ๊ะอืม นี่เห็นปะ นี่เออนะเนี่ย นี่พี่น้อง เห็นไหม นี่น้อยๆนี่เห็นไหมแต่ว่าเป็นตาหักแห้งจ้ะเห็นไหม โอ้ยน้อยๆจะเป็นตาหักหลาย นั่นนะ ปาด อือหือพี่น้องเอ้ยนี่ นี่นี่นี่ เออ เออโอ้ยแข็งเลยพี่น้องเอ้ย ถืออันนั่นไหมถืออันโตหนอนกินหัวไปจักน้อยนึงนะ เห็นว่าโตหนอนกิน แต่ละอีกดอกนึงอะ นี่ <laughs> เนี่ยพี่น้องบ่ทันได้ยางไปใส่หมุนอยู่นี่แหละจ้ะ หมุนอยู่นี่แหละ เบิ่งนี่ เอ้าคันมันมีแมงอะนะบ่เอาเด้อตำหนินิดหน่อยก็บ่เอาได้อจ้ะ ดอกน้อยๆแต่ดูสะอาดจ้ะพี่น้อง พี่น้องข่อยละแม่นกองเงินกองใบเห็นนั่นเนาะจ้ะเห็นไหมสียังสีไหมดู สีงามหายพี่น้องเอ้ย สีผู้ดีผู้งามหาย ว้าย พี่น้องเอ้ยในเดนมาร์กเดี๋ยวนี้ เก็บเห็ดตึมตึมอยู่ก็คือทางประเทศอื่นนั่นแหละจ้ะ เออ หลายคักหลายแน่แต่ว่า หายตายตายตาย งามพี่เปลือเปเตอ งามคักเด้อจ้ะ แดดส่องหายากเลยบัดนี้เป็นตาห้อยเขาตัดนะพี่น้องมันเน่าแต่ว่าอันนี้นะมันผันแม่นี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 ่ เบิ้งพี่น้องเบิ้งดู ขาวจั่วอัวเลยจ้ะ โอ้เสียงนกก็เป็นเสียงหมูป่าเนาะบัดนี้ ย่านย่านนี่พี่น้องหมูป่านะ เขาเจ้าว่าขันมันมาเป็นหลายๆโตมันไล่เฮาได้เด้ หมูป่าอันตรายเด้อจ้ะ อืม ยิ่งเขาห่วงลูกเขาเด้อพี่น้องเออน้องว่าอันป่าย่างผ่านไป ย่างผ่านไป มองกลับมาก็เห็นคือเก่าที่หลังสิบ่มองกลับมาแล้วค่ะ เพราะว่ากลับไปกลับมามันเมื่อยเนาะ เฮ้ยจ้ะ งามจ้ะ งามอยู่ อ้าพี่น้อง โอ้ยเท่าอัน นี่จ้ะมันเป็นสีนี่ว่าเอา ว่าเอาแบบนี้อันหมายถึงว่ามันเป็นสปอร์สีเขียวแล้วว่าเอานะคะอุ้ยนี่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  ฮ่าเป็นไดเธอ นู้นพี่น้องเห็นอีกแล้วนั่นนั่น นั่น ไอ้อะ เป็นตาฮักแท้ เฮ้ย ว้าวคอยๆได้ป่ะนี่พี่น้องย่านกวาง ย่านกวางตกใจ นะ ย่านกวางตกใจตื่นจ้ะ แม่เธอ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  อัน ไป เขียวยังอะ เออเขียวตะแน่นแน่นจ้ะ พอเอาอยู่ดอก อ่ะ แม่พี่น้องมา อื โอ้ยแต่ว่าอันนี้แข็งขนาดอุ้ยพี่น้องดูนะ อือหือใหญ่เลยพี่น้องขานี่แข็งเลยนะ เออมีอีกบอ มีอีกบอ โอ้พระท่านได้หนีจากอันเห็ดตัวนี้แล้วพี่น้องนี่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  เห็นว่าจะเห็นบ่ โอ้ยเจ้าก็ได้ผู้ดีผู้งามนะลูกหล่าเอ้ย เบิ่งเลยพี่น้องงามหายโอ้ยสวยหลายงามหลาย เล็กหน่อยไหม เฮ้ยพี่น้องเอ้ยงามหายดู บ่มีหยังขนาดเลยจ้ะคันเฮ็ดอีหยัง ถือกล้องเองถือเฮ็ดเองไหมพี่น้องจ้ะ โอ้ยเนาะ อันมันควงกันสิที่พี่น้องมันบ่ได้ บ่ได้เต็มตาเลยจ้ะนี่ อ่ะ เห็นไหมพี่น้องเหลือมาคือโตใหม่แหละแต่ว่าว่าเป็นโตใหม่แต่ว่าเขาเฒ่าอะไรล่ะจ้ะพี่น้องดู นี่เห็นปะเห็นปะ เฒ่าแล้วนะเห็นปะ ไม่โอเคอะจ้ะ ไม่โอเคไม่โอเคเลย อันเฮ็ดอันนั้นหลายพี่น้องเฮ็ดเป็นตะย่านเฮ็ดเบื่อนี่จ้ะ ปาดพี่น้องเอ้ยหลายคน เห็นบ่ เฮ็ดเป็นตะย่าน น้องเอ้ยหลายหายหลายขาดเด้กูล่ะ กูล่ะมู่น้อยๆเห็นปะ ปาดมันงามงามพี่น้องแต่มันอันตรายคือละจ้ะ ถ้าบ่เฮ็ดอีหยังมันก็บ่เป็นหยังดอก คุณกระป๋องปลา พี่น้องมึงจะเห็นขาขาวๆวะเห็ดเด้อจ้ะนี่มันเข้ามาในนี่มัน มันเป็นโฮมนี่มันมืดเลยเด้อจ้ะบัดนี้คันเข้ามามั่งนี่ โอ้ย <laughs> ผู้ดีผู้งามพี่น้องเอ้ยดู เอ้ยงามหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผู้ดีเด้ลูกหลายมันงามแท้ โอ้ยสวยหลายงามหลายมักหลายพี่น้องตรงที่มันบ่มีอันนั้นเลยนะจ้ะ มันบ่มีอัน เออแมลงเจาะกินเลยนะจ้ะ อ๋อว่าบ่มีก็ได้ป๊าดโถ ข่อยกิ้มมันทากออกแม่เขามีดจี้พุงมันเลยแม่พี่น้องดู งามจ้ะงาม โอ้ยพี่น้องเอ้ยงามหลายเบิ่งข่อยเบิ่งอีกก็เบิ่งอีก อ่างนะจ๊ะนะ น้องลูกขึ้นมาเพราะทันยางผู้ใส่แล้วจะหันมาเห็นทางนี่เห็ดเปิ้นเวิร์นอีกแล้วนี่นี่นี่ พี่น้องมันซองแดดแดดซองเนาะเออพี่น้องเอ้ย เน่าบ่เนาะโอ้ยเถ่าบ่เนาะอย่าเถ่าเด้อหลายงามๆเด้อแพงเอ้ย ปาดขาปาดพี่น้องงาม ดูดูดู ว่าขาก็สะอาดพี่น้องบ่มีแมลงกินบ่มีหนอนเลยจ้ะบ่มี แมงอย่างทั้งนั้น ป้านี่เริ่มแห้งแล้วจ้ะพี่น้องว่าอย่างอ่ะฝนบ่ตกหลายมือแล้วจ้ะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยงามคักงามแหน่ดู ว้าวข่อยคือหมานแท้พี่น้อง นั่น น้องว่ามันไก่กันบ่บ่ไก่เด้เนาะจ้ะเนาะนี่ นี่นี่นี่ นี่เห็นบ่ ว้ายเจ้าอย่าไปอยู่ใกล้ดอกแดงๆนะลูกเอ้ยมันสิเป็นพิษเป็นภัยเด้ถ้าอยู่ใกล้กว่านี้ป้าบ่เอาได้จ้ะป้ากะย่านมันหาที่มันดูดสารพิษมาได้นะ นี่ มาย่านมันดูดสารพิษมาหาที่มันเป็นพิษอ่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ไกลเติบเด้สำหรับตาป้าดินี่ ไกลอยู่จ้ะเห็นไหม นี่ว่าหันถอนนั่นน่ะว่าหันโอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่เองต้องค่อยๆไปหลีตัวจ้ะ ไปแห้งบ่เห็นเห็ดนะจ้ะพี่น้องที่แท้ละเพิ่น มองนี่มันหญ้าหลายพี่น้องหญ้าท่วมเขา หญ้าท่วมเพิ่นน่ะเนาะนี่ เห็นว่าพี่น้องปลาเหยียบเห็ด เห็ดหัวแตกเลย โอ้ยตะลุโตนแทหญ้ามันสูงจ้ะ โอ้พี่น้องอู้ยนั่นพี่น้องปลาย่างผ่านป้าบ่เห็นหุง ป้าบ่เห็นแล้วมันแดดส่องแหมดู นี่ดอกหนึ่งนู้นดอกหนึ่งพี่น้องจ้า โอ้ยห่างกันว้ากูกลัวดู ป้าเพิ่งสิผ่านไปพี่น้อง ป้าเพิ่งสิผ่านนั่งไปนะ ว้าว ตาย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  เห็ดป้านี่สะอาดค่ะพี่น้องบ่มีแมลงตอม บ่มีอย่างเลยบ่มีแมงกวนเลยจ้ะดู เออย่างไก่เกือบเป็นเตะแล้วเนาะเนาะ เออเป็นป้าเตะจ้ะคุณเห็นบ่นั่น ป้ากับย่างขามไปนี่แหละจ้ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้อง <laughs> โอ้ยเจ้าผู้ดีผู้งามหลายคำแพงเอ้ย เอ้ยสะอาดหลายบ่มีแมงเลย แม่เจ้า อยากเอาไปไทยไทยคนไทยแลนด์กินน้ำเด้พี่น้องเอ้ยญาติพี่น้องป้องปลายนั่นแม่ อืมบ่ เฮ้ย ไปสัสซาก็เห็นโอ้ยพี่น้องคุณเห็นอีกแล้ว เจ้าเห็นความข่อยบ่มันแดดไหมเนาะขนาดข่อยอุ้ยนี่นี่นี่ พี่น้องบ้านป้าก็ย่างไปนี่นะ เนี่ยเห็นบ่เนี่ย บ้านป้าก็ย่างไปนี่นะเห็นบ่น่ะ โอ้ยไปซาซาแล้ว เห็ดมันอยู่นี่เนาะบ่ได้เนาะ โอ้ย แม่ดู ลืมบ่เห็นเห็ดอีกแล้วข่อยก็ได้ เออพี่น้อง ย่างวนไปวนมา มันแดดอันสะท้อนตาแม่จ้ะพี่น้องขามันก็เลยบ่เห็น เนาะโอ้ย ว้ายพี่น้องเอ้ย ดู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  บอกแล้วพี่น้องว่าบ่มีอันหนอนมีแมงจัก จักอันละเพิ่งขาวเจ้าอัวอยู่ปานปาดหน่อไม้พี่น้อง ปานว่าเหลาหน่อไม้นี่เห็นข้าวเดียวเต็มเลยเห็นปะ พี่น้องจ๋าป้าเพิ่งสิปาดแล้วมองไปเห็นอีกแล้วจ้าพูนะ นั่งนะเห็นว่ามุเจ้าต้องเห็นแน่ๆแหละค่อยว่า ค่อยนั่งอยู่เนี่ยข่อยบ่ได้ย่างไปใส่เลยนี่ เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ยดูพี่น้องอีกใบดอกนึงนะอยู่ใต้ห่มไม้อะจ้ะพี่น้อง มุเจ้าเห็นบ่นั่นนั่น นั่น อาจ้าค่อยง่ายค่อยนายเออดูค่อยนึกว่าแม่นอันนี้แหละมันบังตาค่อยว่าหันเนี่ยพี่น้องนี่ อันก้านนี่ ก้าน กันนะ อันมื้อนี้วันธรรมดาเด้อพี่น้องน่าจะเป็นวันจันทร์วันอังคารนะ คนบ่เข้าป่าคนไปทำงานทำการมันก็เลยเงียบ วันวันเสาร์อาทิตย์หลายหลายพี่น้องย่างสวนเสหาเหยียบกันได้พุ่นเด้ ข่อยเข่ามึงออกมึงออกกูเข่าจังซี่แหละ หลายขนาดเลยคนนะพี่น้อง แต่เสียบ่ว่าได้เห็ดทุกคนนะพี่น้อง บ่แม่นได้หน่อยๆเด้ ได้บักหลายคือกัน ป่ามันหลายจะทางป่าอยู่นี่ มองป่าหลวงในแห่งหลายค่ะป่าที่ป่าไปกับน้องๆเขานะ หาพันกว่าไร่ไหมพี่น้องจังหวัดนั่นจะหลดจังหวัดนี่จังซี่ไหม เฮ้ยพี่น้องมึงในงามให้เนาะ งามให้งามแห้งพี่น้องย่างไปใส่กระโพ ตายตายหลายหลายอันพี่น้องลุกขึ้นมาก็เห็นอีกแล้วพี่หยังบ่ บ่ทันได้ย่างหนีจากนี่เลยจ้ะ โอ้ยป้าเมื่อยเด้คันย่าง นี่นี่เห็นบ่โอ้ยป้าตัดจังสี่เลยได้จ้ะ ตัดแบบฝรั่งเลยพี่น้องอืม เฮ้ยไปไกลบ่ได้บ่ทันไปหอดใส่เด้อจ้ะ อยู่แถวนี้ละพี่น้อง อยู่แถวนี้ละมันแดด มันแดดมันบังตานะอืม อืมบ่ เบิ้งพี่น้องเบิ้งความใหญ่ของเรา ปาดโถ นะ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย เนี่ยอยู่หมองเสียมันหกไหมพี่น้องจะเห็นว่านี่หกหลาย เนี่ยเข้าไปในนี่นะ ตามต่อ พี่น้องว่าท่านได้ยางกายเลยดู นี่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 เอ้ยมันจะเห็นเนี่ยคนนึกว่ามันขอนไม้พี่น้อง นี่คนนึกว่ามันขอนไม้ความ อันนั้นโอ้ยเบิ้งนี่คือความใหญ่เลยจ้ะ กูล่ะ ตูมมันก็จะบักง่ายบักโตน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมดู ว้ายพี่น้องเอ้ยง่ายค่ะง่ายเนี่ย เนาะ โอ้ข่อยคือหันฮอนทำไมข่อยฮอนแบบ ฮอนก้มเงยก้มเงยแล้วมันฮอนนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องโอ้โอ้โอ้ ป้าพี่น้องโอ้ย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 ดู ปลามันโอ้ยแข็งโป๊กเลยพี่น้องขาดู ป้าดูโอ้โหโหโห ปาดปาดปาดมูเจ้าแม่ดู เต็มไปหมดเลยพี่น้องอ่ะขอไปยังยังพาเบิ้งได้เห็ดเถ่าเถอะเนาะบ้านนี้ ว้าวพี่น้องเอ้ย ไหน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 หลายหลายหลาย นิ่มแล้วพี่น้องอันนี้นิ่มแล้วแต่ว่าอันนี้ล่ะ อันนี้นิ่มไหมอุ้ยอันนี้บ่นิ่มแข็งโป๊กเลยจ้ะ มองนี่ป้าหญ้ามันมันสูงพี่น้องมันหาเห็ดยาก เอ่อถ้าตุ้มุที่มีเนี่ยมันต้องเข้าใกล้ๆแต่ว่าบานแล้วจังเห็นนี่มันก็เหลืองอะเนาะตั้งเถาเนาะดู แม่งามหายพี่น้องจ๋า พี่น้องมาเบิ่งว้ายพี่น้องเบิ่งข่อยสิให้พวกเจ้าเบิ่งแต่เห็ดใหญ่หน่อนี่ ป้าดอกพี่น้องเอ้ย เอ้ยอีตอนตุมุที่มีก็บ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยเห็นบ่ เบิ่งแล้วจ้ะเห็นบ่ นี่ใหญ่คักแน่เนี่ยพี่น้องดู สะออนนะพี่น้องคันผู้ใดกินขานี่ขายังดีๆแข็งๆบ่มีแมลงบ่มีหมดเด้อจ้ะ ป้าโทพี่น้องเอ้ยป้าอย่างอะป้าหญ้ามันสูงพี่น้องเห็นปะ มันบ่เห็นดอกดอกตุมุติมินะเห็ดน่ะหลายโพด นะ ดอกนี่จะเป็นยังไงเถ่าไป อู้แข็งปักอยู่ คันอันสปอเขียวป่าก็บ่เอา นะจ้ะอู้ยพี่น้องนั่น งามคักเด้อจ้ะ แต่บ่เอาจ้ะ บ่เอา อุ้ยกระถางก่อนไปใส่นอกบาทนี่อู้ยพี่น้องดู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  ไอ้อะลาย <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้สปอเขียวเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าขาแข็งแข็งเลยจ้ะดู โอ้โหพี่น้องเน่าแน่ๆโอ้ดูดู ปัดโทปัดโท อ้าว นี่เด้ขอยไปเห็นดอกพุ่นนี่ขอยไปเห็นดอกนี่ มานี่มันบ่อนโอเคจ้ะบ่โอเค เอาดอกนี่จ้ะมันเด็กน้อยนี่เห็นบ่เอ้ย หลายอันหลายคักหลายแน่แต่ว่า แต่ว่ามันอันนั้นไหมพี่น้อง เนี่ย มันอันเถ่ามันเถ่าอู้นั่นอีกดอกนึงพี่น้องจ๋า แต่ว่าอาจจะเถ่าอะไรนี่เห็นปะ ห่วยทางนี้มาถ่าเห็ดเถ่าหลายแท้โอ้โห นี่ก็บ่เอานี่ค่ะเขียวแล้วนั่นมาสปอเขียว บ่เอา บ่เอาบ่เข่าว่าแก่บ่นิ่มแข็งดีอยู่ พี่น้องเอ้ยอ้าวไม่หยังมานี่ โอ้ยเนาะอ๋อว่าแมนเออใครแน่ มีแต่แมนก็แมนหลายกว่าก็เมื่อยเด้นะ นี่พี่น้อง ยี่สิบนาทีเต็มถังแล้วจ้า โอ้ยมีแต่เห็ดอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ